วันนี้เป็นการประชุมรับมอบนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ตรงกับวันอังคารที่ 15 ตุลาคม 2556 ก่อนนำเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม มีวาระก่อนการประชุมหนึ่งเรื่องคือการมอบโล่และมอบประกาศเกียรติคุณ
กราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ที่เคารพอย่างสูง เนื่องด้วยในรอบปีที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน โดยให้ทุกหน่วยติดตามประเมินผลและพิจารณาคัดเลือกหน่วยงานและบุคลากรที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประเภทต่างๆซึ่งสมควรได้รับโล่และประกาศเกียรติคุณเป็นรางวัล เพื่อเป็นการยกย่องสรรเสริญและเชิดชูเกียรติ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีสืบไป สำหรับโล่และประกาศเกียรติคุณที่จะมอบประกอบด้วย 1. สถานีตำรวจดีเด่นตามโครงการพัฒนาสถานีตำรวจเพื่อประชาชน 2. สถานีตำรวจที่ชนะเลิศการประกวดการฝึกดีเด่น 3. สถานีตำรวจที่ชนะเลิศตามโครงการชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ 4. พนักงานสอบสวนดีเด่น 5. ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงาน ปราบปรามยาเสพติดดีเด่น 6. ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานป้องกันยาเสพติดดีเด่น 7. ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่จราจรดีเด่น 8. พลเมืองดีช่วยเหลือกิจการตำรวจดีเด่น และนอกจากนี้ตำรวจภูธรภาค 4 ยังได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 กรุณามอบโล่ประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ช่วยเหลือสนับสนุนกิจการของตำรวจและผู้รับรางวัลดีเด่นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อไปครับ
อันดับแรก เป็นหน่วยงานที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นหน่วยงานซึ่งช่วยเหลือและสนับสนุนกิจการของตำรวจภูธรภาค 4 ขอเชิญองค์การบริหารส่วนจังหวัด Khankaen โดยคุณพงศักดิ์ ตั้งวานิชพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งได้มอบงบประมาณสนับสนุนกิจกรรมในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดครับ ขอเชิญสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค